กูสิไปซอยใดวะคนเล่นน้ำไรแฮงกูยันเปียกแม่มึงนี่กูสิไปเฮ็ดธุระ กูหนีก่อน โอ้ยสิไปเฮ็ดธุระก่อน ธุระในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่กูสิเปียกบ่วะมีแต่มอไซค์นำบ่มีรถใหญ่นำเขาสิเปียกบ่ฮึเดี๋ยวต้องลองเบิ่งก่อนไปพี่น้อง กูสิไปซอยใดวะคนเล่นน้ำไรแฮงกูยันเปียกแม่มึงนี่กูสิไปเฮ็ดธุระ กูหนีก่อน โอ้ บักห่านี่ มึงสิเอากูสุวรรณอีหลีบ่โอ้ยพออีกล่ะกูสิไปซอยใดล่ะบัดนี้พ่อบักห่านี่อีกล่ะ ไปก่อนหนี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  พ่อบักห่านี่อีกล่ะก็จะเป็นมันโพดมันสิเอากูทุกซอยอีหลีตัวกูสิไปซอยใดล่ะบัดนี้หมาสี่แม่มึงนี่ บักห่านี่เอาอีกล่ะ มึงสิเอากูทุกซอกทุกซอยทุกมุมอีหลีต่อ โอ้ยเบิ่งทางในแจ้ได้หยังกะสิเอากูอีหลีตัวน่ะห่ามึง ไปก่อน ธุระกูเลยบ่ได้แล้วย้อนบักห่านั่นบักเดียวเดียวนี่ล่ะมันสิคุ้มสาดกูสุบอนเลยบ่หมาสีแม่มึงนี่มึงหนากูจะแตกตบหนามันเบิ่งสันดานนี่ เอ้ามึงสาดกูให้แล้วๆไป บักห่ามึงเนี่ยเอามึงสาดให้กูให้แล้วๆไปอะเท เทอะ สาใจมึงละบอกเย็นหดแตดมึงละบาทนี่ห่ามึง